โคตรว้าวดอกนี้เบิ้มพันสี่เฮ้ยเอาเรื่องเขาบอกมาดูจ้านยี่คัมตื่นมาักเกอร์แปดปีขึ้นไปเปบ่อเบ่อ รายการนี้แต่ไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายเนื้อหาหยาบคายเนื้อหาหยาบคายแล้วมัดูคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบนี้มันพูดแบบนี้ก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อบอกโศกกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงแต่สินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็คอ่ะตรับสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้้เราก็ได น่าช็อปของวลุนติดปั่นกันแล้วฮาร์ฟฟูมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ล่าสุดจากไกายไปตีเลยนะฮะตูนสามร้อยนะฮะหลังจากที่หายกันไปนานเหลือเกินนะครับมาขอใส่เลยแล้วกันอ่ะก่อนจะไปเล่นกันเดี๋ยวแวะดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะฮะมาตารางการจ่ายก็จะมีฟิลปิปินนะฮะก็เขียนว่าฟิลปิปินตรงตัวเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์วายนะครับสัญลักษณ์เอ้ยวายเหรอวะเออน่าจะเป็นวายแหละ ซึ่งเกมแอสเซนต์ลักวายเขาจ่ายด้วยนะครับดูเออมา <c oughs> ยังไงก็ <c oughs> เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะนะป่ะสเกตเตอร์สามตัวนะจัดเลยละกันป่ะเ <c oughs> ชิบเชิบเชิบเฮ้ยโอ้โหกดไปสามทียังไม่มีอะไรเลยกนดูเฮ้ยมา เปิดแรกมาแล้วครับฟูเปิดที่สองโอ้โหโอดแดกเย็นแค่ผมกลับเป็นไขยพี่จริงๆนะฮะเขาดูมามยังไงไม่ไหวละเทโบไปยังไงเอ้ย,อยโอ้โหฟิบฟิบเฮ้ยอ่าเข้ามาแล้วครับผมเปิดแรกเปิดที่สองโอ้โหเกลือ,ออีกตามเคยมาฮะ สุดจะเกลือละโอ้โหอันนี้มันก็เกลือเกินคุณดูมาฮะแล้วเมื่อไหร่กูจะได้เข้าวะโอ้โหจะไปหรือป่าคุนดดเฮ้ยห้ามจริงนี่ต้องรออยู่นานแค่ไหนเนี่ยกว่ามันจะลงเนอะคันดู นี่มันนาเกลือชัดๆคนดูเอ้ยไม่ลงให้เลยว่ะเฮ้ยเกินเออมาสักทีว่ะคนดูแม่คอมโบที่สองต้องมาละอ่ะสวยคอมโบที่สามยังไงสวยมาดิและแล้วแม่คอมโบที่สี่หายไปไหนวะไป เลยมันเริ่มมาแล้วว่ะอ่ากแบบูตังได้เกิร์ดยัดแค่คูสามไปดิสวยเฮ้ยคูณห้าเบิ่มมาสามสี่บาทเอาเรื่องแล้วดอกนี้มาคูหน,น้าสร้างร้อยสิบหกบาทครับผมคนดูเฉยเฮ้ยยัดแค่้เบ็ดสามบาทอภิวิหารเบ็ดสามบาทน,นะครับคุณดูจา้าโอ้โหเป็นไงอึง้งอึ้งเลยสิ โอ้โหแต่ขนาดนี้เกดแค่สามร้อยสี่สิบบาทนะฮะคุณดูจ้ะม,ม,มาขอสักลองเพิ่เป็นห้าบาทแล้วกันไะ<ม>เชิบเชิบเฮ้ยลายมาสวยนะลายเต็มเต็มเนี้ยผมก็ชอบเลยมาเออเปิดแรกมาแล้วฮะโอ้ยคอมโบที่สองไม่มาว่ะ ยังไงเออมาคอมโบแรกคอมโบที่หนึ่งคอมโบที่สองมาแล้วครับผมแล้วแล้วคอมโบที่สามยังไงท่อ,อแล้วเกินไปเฮ้ยเฮ้ยสวยดิรออะไรล่ะครับอ้าวคอมโบที่สองมาอ้าวแล้วได้ฟรีเกมครับผมคุณดูเอ้ยเบ็ดห้าบาทฟรีเกมเข้าเบ็ดห้าบาท อย่างนี้ก็แจมแมวดิครับมาโอ้โหโสุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะคนรู้จ๋าโอ้โหก็มาดีครับมา11ปีนะฮะสำหรับเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยเหมือนกันนะฮะเพออิ่งลองกันมาไนอย่างแรกเีกนะไปมามาข้าให้มาเข้าให้ ว่าก,ก็ให้โอ้ยที่โคตรเกลือรุ่นฟรีเกมไม่ว่ากูต้องมาลุ้นว่าเกลือหรือเปล่าเน,น,นี่ยโอ้โหดถคุณจะได้42บาทดีกว่าเฮ้ยี42บาทอะไรแจกนอกวะที่บอกฟรีเกมมาแล้วพวกเฮย้ยสเก,กตเตอร์เข้ามานี่คือบวก,กฟรียังสองรอบเลยตัวละสองรอบนะ อย่าบอกนะกูไม่ได้อะไรเลยดหน่อยก็ยังดีว่ะสวยมานิดหน่อยก็ยังดีว่ะเพื่อนแล้วคูณิบว้าเฮ้ยโอ้โหโคตรเกลือครับผมพีเกมมาแต่ยังไม่จบครับผมอ๋อเขาบอกหมุนด้วยแล้วเขาบอกคูณด้วยนะโคตรโง่ีเจอร์อย่างโง่บีเจอโกงโกงเนี้ยมักจะแลกมาด้วย เกมไม่ค่อยแตกนะฮะเออลองสังเกตดูนะเกมใหม่ที่แบบว่าคูณโผล่นะฮะมันจะไม่ค่อยแตกนะแตกไม่ค่อยดีนะฮะจบแล้วกูได้6 4บาท16ฟรีโอ้โหฮรเกลือก็ยังไงก็เกลืออยู่วันยังค่ำนะฮะมาต่อยสักหน่อยเป็นสิบ้ไงมมาอันนี้ขอกำไรแค่500พอแล้วกันเอาไว้เออมา เออมาดิสามสิบบาทเฮ้ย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 มาดิครับคุณสามแุณนาหรือเปล่าังกวะนนี้มาเบมสวยเอาดิสวยดอกในกาสิบบาทโอ้โหโคตรว้าวดอกนี้เบิ้มพันสี่เฮ้ยเอาเรื่องครับอกมาดูจ้าหือแต่งนอกอย่างดี เนี่ยเข้าฟรีเกมไม่มีเที่ยอะไรเลยเ,ลยเออโอ้โหมา1นึ่งพันบาทนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผม,มก็ขอกราบราท่านผู้ชมไปด้วยกันเท่านี้เลยแล้วกันนะครับส่วนถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านหน้ามาได้เลยนะครับเออ,อยังไงก็เอาไปเช็กกันทั้งนันเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ